แม่
ครับ
น้องก็ไม่อยากได้คนจริง
ขนม ของใครอ่ะ อะไรนั่นคืออะไร
ก็จะซื้อมาให้พี่ก่อน
เดี๋ยวพี่กรณ์เขาหยิบเองไม่ต้องหยิบให้เขาใครอ่ะครับลูก
พี่ก่อน
อะไรอะไรอะไร
ปืนด้วยสีน้ำตาล
ฮะ
เอาก็เอาอันไหน
เอาเรื่องอะไร
เอาปืนเหรอ
วันนี้
อันนั้นใหญ่ไปน้องก้าวมันใส่น้ำยากเชื่อคุณแม่เอาอันที่มันถือสบายสบายยิงง่ายๆ
คนละสี
อันใหญ่มันใหญ่กว่า
ไอ้สีนี้ดีกว่าไหมลูก นี่ไหมโอ้ยลูกตัว มันก็เอานี้ไหมเอาใหญ่ได้
อันใหญ่มันใส่ยากเชื่อคุณแม่
ไม่ไม่เอาอันใหญ่
เอาอันไหนลูก
เอาอันใหญ่ก็ได้
อ่ะอันไหน
อันใหญ่มันใส่ยากมันหนักนะเวลายิงลำบากนะ
เอาอันใหญ่ใช่ไหม เอาให้เลือกเอา
อันนี้
อันนี้ก็ได้อ่ะโอเคไหมอยากได้อันนี้ก็เอาอันนี้
อันนี้ไม่เอา
ฮะ
อันนี้ไม่เอา
อันนี้ไม่เอาอันเล็กเอาอันเล็กมันถือง่ายยิงง่ายกว่ามือเดียวเชื่อคุณแม่อันใหญ่มันต้องถือสองมือถูกไหมใช่ไหมแม่พูดมีเหตุผลไหม
เนี่ย
มีเหตุผล
อ่ะมาทำไม
อุ๊ยอันนั้นไม่เอาเพราะว่าอะไรเหนียวแล้วก็กินไม่เคยหมดแท่งเลยครับอมยิ้มอันเนี้ย
ก็เจอแล้ว
นั่นคืออะไรครับ
เมื่อคืนที่ก็ลงอยากได้อะ
อ๋ออันนี้เหรออันนี้เหรอ
ใช่ ไม่ใช่
ใช่เหรอใช่แบบนี้เหรอเอาไปเก็บมา
เอาคนละห้าอันคนละห้าอัน
อันนี้ ก็เลือก
เอาเปลี่ยนสีใช่ไหมเปลี่ยนสีใช่ไหมครับเอาสีไปเก็บโอเคเอาเปลี่ยนสีอันนี้ไปเก็บอันนั้นเอาสีไหนมาเอาหมีภูมาเหรอครับ
ใช่เป็นสี โอ้อันนี้ได้ไหม
ฮะ
อันนี้
ได้เลยหยิบมาอันนั้นคืออะไร ยูโรคัสตาร์ด
ไม่เอาไม่เอา เอาสองอัน
เอาสีไหน ฮะ
เอาสองอันเลย
ไหนสองอันไหนหมีภูกับอันนี้เหรอโอเคใส่ไปเก็บไป
น้อง
ใส่ไปเลย
ยังไม่จบ
เอาอะไรครับน้องก้าวได้แล้ว
ไม่จบเหมือนกัน ไหนอะ ขาไก่นี่เลยขาไก่สวยแล้ว
ฮะ
ขาไก่
ไหนอันนี้เผ็ดมาก
ไม่อันนี้อันที่สองกันนะ
ฮะ
อันที่สองละ
โอเคอันนี้ซื้อไปกินหรือซื้อไปเล่นเนี่ยอันนี้คุณแม่สงสัยมากเลยอันเนี้ย
ซื้อไปกิน
ฮะ
ซื้อไปกิน
มันมีลูกอมข้างในใช่ป่ะแล้วก็เปลี่ยนไส้ได้ใช่ไหมครับ
นี่ แม่
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
นี่ ขอเสื้อ
อันนี้แล้วก็ชอบกินเหรอ
อ้าว
ฮะ อะไรอ่ะเอาอะไรมา
นี่ไงของผม
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้เคยกินป่ะอันนี้คืออะไรโคลาใช่ไหมครับ
ใช่โคลาเบ
ไป
เฮ้ยอันนี้ จะไปไหน
อ๋ออันที่ก้าวชอบกินใช่ไหมเอ้ยอันนี้ไม่เอากินไม่หมดเลยขนมกระดาษอ่ะขนมกระดาษอ่ะเอาไปเหลือทุกรอบเลยแล้วก็ไม่กิน
อันนี้ได้ไหม
หยิบมาครับโอเคครับ น้องก้าวอันนั้นไม่เอาครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่กรณ์จะเอาแล้วแต่คุณแม่บอกว่าไม่เอาเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเหนียวแล้วเราก็กินไม่เคยหมดอันเลยครับ
ครับ แม่แล้วก็แค่หลอกจิบอัน
โอเคไปหาคุณยายกันคุณยายหายไปแล้ว
เขียนเองดีกว่ามั้ง
โอเคน้องกรณ์เขียนก็ได้น้องก้าวอย่าระวังครับน้องก้าวนี่ของโปรดเราเนี่ย พิงเคิลเนี่ยแต่ห่อใหญ่ไม่มีสีเขียวเอาไปกล่องนึง
น้องก้าวเร็วๆนะเดี๋ยวพี่ก็ไม่รอ
ไป ยายมาแล้วไป พอแล้วเราพอแล้วครับ
เป็นไงน้องก้าวซื้อเกิน
พอแล้วไปน้องก้าวซื้อน้องก้าวไม่เอายูโรเหรอ
ไม่เอา เฮ้ยอันนี้ที่โมเรื่องรถอะไร
ฮะ
อันนี้ที่พูด
รส
เมลอน
เมลอน
ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
แตงไทยปะ
เป็นไทยเหรอ
ใช่ไหม